สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ 16 มกราคม 2568 ครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของปู่วัดป่านะครับ ปู่วัดป่าให้มาโค้งสุดท้ายครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องนะครับคำแพง สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อคำแพง channel ค่ะ
อะไรนะ
ชื่อคำแพง channel
คำแพง channel แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อเพลงครับ
พ่อชื่ออะไรครับ
พ่อชื่อหัดครับ
พ่อชื่อหัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ จ้าหันตัว
จ้า
นี่ครับ ลูกสาวหล่า เป็นตาสั่ง หน้าตีไหม นี่ครับคำแพงแกงส้ม ใช่ไหม ชื่อจริงว่าอะไรครับ
ชื่อจริงว่าอะไรนะ
เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงพิมพ์ทัศสอน
พิมพัฒสอนนามสกุลล่ะ
นามสกุลพิมพ์ทัศสอน
พิมพัฒสอนผ่องแผ้วอันตัว
คือพิมพ์ทัศสอนผ่องแผ้ว
จ้าลูก นี่ครับ คลิปนี้ครับผมเนาะจะพา FC ทางช่องครับ มาเอาแนวทางครับของปู่วัดป่านะครับ ปู่วัดป่างวดที่แล้วให้มานะครับผมเนาะนี่ครับผมลายมือปู่ครับ
ฉันเข้า
409 ครับ เลขออกครับ 209 นะครับผม นี่ครับ เข้าที่ 09 บนนะครับ พรุ่งนี้เลขออกแล้วครับผมเนาะพรุ่งนี้เลขออกแล้ว เพิ่งไปงานศพมาครับผมเนาะเพิ่งไปงานขาวดำมาครับผมนี่ครับ นี่ครับคำแพงออยมากครับผมเนาะแอลมาอยากเข้ามาหาแม่ครับผม ไปกับน้องคำแพงแล้วก็ญาติพี่น้องครับผมเนาะพอดีครับผม
ไม่แบบนี้พ่อ
เมตู่ครับผมเนาะหรือว่าเพิ่นเสียไปตั้งแต่มือว่านมือก่อนนี่ครับผมเนาะ คำแพง นี่ครับ
ทำไมเป็นแบบนี้
ก็เอาขาลงตัวลูกเอาขาลงตัว เอา
ทำไมเป็นแบบนี้
เอาไม่ได้พ่อทำให้มา มานี่ก่อนมา นี่ไงขาลงตัว โอเค ได้แล้ว อย่าเสียงดังนะครับ เข้าใจไหม
โอเคครับ
พ่อทำงานก่อนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม พา FC ทางช่องมาเอาแนวทางของปู่วัดป่านะครับ ปู่วัดป่างวดนี้โค้งสุดท้ายส่งแนวทางมาให้แล้วครับผม งวดที่แล้ว 409 ครับ เลขออก 209 นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สำหรับคนที่ถามมาว่าพหัส โค้งสุดท้ายอาจารย์ต้อยให้ตัวไหน โค้งสุดท้ายครับผมเนาะ ผมลงคลิปไปแล้วครับ นี่ครับ อัดหนักๆครับ 4334 นะครับ อัดหนักๆครับ นี่ครับผม ของอาจารย์ต้อยครับ นี่ครับ แต่ว่าเลขความฝันของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ3993แล้วก็5005นะครับเลขความฝันนะครับผม คำแพง เสียงดังลูก อย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดัง เดี๋ยวพา FC ทางช่องนะครับ เอา เสียงดังแน่ครับผมเนาะคำแพงกำลัง ดื้อครับผม มาดูของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะล่าสุดในกลุ่มอาจารย์ต้อย ในกลุ่มล่าสุดในกลุ่มของอาจารย์ต้อยนะครับ เลขออมสินออกนะครับ393ล่าง02นะครับเลขออมสินออกวันนี้นะครับ บน393ล่าง02นะครับเลขออมสินนะครับผมเนาะนี่ครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อยลงเลขออมสินนะครับนี่ครับผมเนาะลงผลเลขออมสินครับ คำแพงไปหาแม่ไปไปเร็ว ไปเร็วไปหาแม่ก่อนไป ไปเร็วไป ไปเร็ว คำแพง
ไปหาพี่แป้งแม่ไปพี่แป้งอยู่เฮียนอันเดียวนะไป
ไปเร็วไปไป
หาพี่แป้งกับพี่แนนไป
ไปเร็วไป
พี่แดงไม่ดู
อยู่บ้านนั่นแหละพี่แป้งก็อยู่นั่นพี่แนนก็อยู่นั่น
งานมาแล้ว 4334 ล้านคูณล้าน
ไม่ดู พี่แดงอยู่บ้าน
อยู่นั่นแหละแม่ไปดูก่อนไป
พี่น้องทุกคนอัดเลย สายรายงานมาแล้ว 4334 ล้านคูณล้าน
นี่ครับผมเนาะ
พี่น้องทุกคนอัดเลย สายรายงานมาแล้ว 4334 ล้านคูณล้าน
4334ครับล้านคูณล้านครับผมเนาะของอาจารย์ต้อยครับผม นี่ครับอาจารย์ต้อยลงในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนย้ำกับ FC ทางช่อง แป๊บหนึ่งนะครับผม ย้ำกับ FC ทางช่องนะครับนี่ครับผมอาจารย์ต้อยส่งในกลุ่มครับ นี่ครับ เน้นย้ำนะครับผมเนาะพรุ่งนี้เลขออกแล้วครับพรุ่งนี้17มกราคม2568นะครับ นี่ครับเน้นที่4334นะครับเน้นที่4334นะครับ FC ทางช่องนะครับผมเนาะ แล้วก็เลขล่างครับนี่ครับผม2369ครับ โอเคครับผมเนาะมาดูของ ปู่วัดป่าดีกว่าครับของปู่วัดป่างวดนี้ดีกว่าครับ ปู่วัดป่าโค้งสุดท้าย ส่งแนวทางมาให้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอตัวเดียวเน้นๆหน่อยครับปู่ครับผมนี่ครับผมถามปู่ไป นี่ครับ ฝันดีครับจัดเลยครับผมเนาะนี่ครับบน975ครับบนครับ975ครับล่างครับ72แล้วก็03นะครับล่าง72แล้วก็03ครับบน975นะครับ บน975ครับผมเนาะนี่ครับ ปู่วัดป่านะครับงวดที่แล้ว ให้มาครับ409นะครับ เกือบแตก3ตัวครับผมเนาะเลขออก209ครับ ปู่วัดป่าครับ ปู่วัดป่าครับ บนครับเม็ดเดียวครับผม บนเม็ดเดียวครับ975ครับ ตัดเล่น2ตัวครับ97 75ครับ95นะครับเน้นที่975แล้วก็75นะครับของปู่วัดป่าครับผมนี่ครับ ปู่ให้มาเม็ดเดียวครับ975นะครับฝันดีครับปู่วาครับผมเนาะจัดเลยครับ ล่างครับ72แล้วก็03นะครับผมถามปู่ไปเหมือนเซานี่ ปู่ขอตัวเดียวในนั้นหน่อยครับปู่นี่ครับผม ปู่ให้มาแล้ว ล่างให้มา2คู่นะครับ ล่างครับ72แล้วก็03นะครับ72แล้วก็03ครับ ลงวันที่ 17/1/68 นะครับ นี่ครับผม ของปู่วัดป่านะครับ งวดที่แล้ว409ครับเลขออก209นะครับ งวดนี้ครับ ปู่วัดป่าให้มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายกับ FC ทางช่องนะครับ บน975เม็ดเดียวครับแต่เล่น2ตัวครับ9775แล้วก็95ครับเน้นที่75ครับล่าง72แล้วก็03นะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ ของปู่วัดป่าครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ เน้นย้ำของอาจารย์ต้อยเลขความฝันครับผมเนาะ นี่ครับ เลขความฝัน 3993 แล้วก็ 0550 นะครับ แล้วก็ 4 คู่มหัศจรรย์นะครับ นี่ครับ 4340 3994 นะครับ เลขหลักครับ 3490 ครับ นี่ครับ 3490 ครับ อัดหนักๆเม็ดเดียวของสุดท้าย 4334 ครับ อาจารย์ต้อยนะครับผม กับประมาณนี้ครับผมเนาะ คลิปหน้าเจอกันไหมครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ